พิมพีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ม.บูรพาวิทยาเขตจันทร์โอ้ยไม่ใช่จะถามว่ายังไงนะ
อยู่ที่ไหนกัน
ตึกเหรอ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าว
ว้าวคิดว่าวันนี้จะมีไก่ไหมคะ
มีค่ะ
เรากินไก่มากี่มื้อแล้ว
เรากินไก่หลายมื้ออยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็อร่อยดี
เอ๊ไปกินข้าวไปกินข้าว
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 ของการมาค่ายแล้ว วันนี้เราจะไปทำโดรนกันอยู่ที่อาคาร
โดนดำน้ำโดนดำน้ำ
โดรนดำ
ใช่เราทำโดรนดำน้ำเราทำโดรนดำน้ำกันเราแบ่งเป็น unit 3 คนต่อ1กลุ่มใช่ แล้วก็เราจะทำโดรน จมน้ำได้
มันต้องบินได้ไม่ใช่หรอ
ก็บอกว่าทำโดรนมาไม่ใช่หรอเราจะทำทางทะเลเราก็ต้องไปทำทางทะเลอีกเราจะทำโดรนบินทำไม
แล้วเขาจะเรียกโดรนเหรอ
มือเราทำโดรนอะไร คือไม่มีข้อมูลทั้งสิ้นจะทำอย่างเดียวสักแต่จะทำ
มีแต่สีเห็ดแต่บ่หูหยัง ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะบินผิวน้ำหรือเปล่า ไปเลยละไม่รู้ไปเลย
โดรนดำน้ำ
เห็นไหมบอกแล้วว่าโดรนดำน้ำเพราะฉะนั้นโดรนเราต้องจมได้
งั้นไม่ต้องทำ โดนตุ่นนะคะเดินกันไปฝั่งนั้นครูบอกรถอยู่นู่น
กลุ่มคุณพี่มีใครบ้างคะ เย่ได้อุปกรณ์มาแล้วนะ มีมอเตอร์
มี power bank ด้วย อุ้ยเอากลับบ้านได้ไหม อันนี้คือให้ ติดกาว มันก็เหมือนกันกับสายตา
ใจดีให้เราก่อนแต่มันจะโดนมือเราไหม
ไฟช็อตแน่นอน
ฮะ
หรือจะเอาไปลงโปรแกรมก่อน
เอาลงโปรแกรมก่อน
เรือของด้านข้าง
เราเอาเขาด้านในไม่ใช่หรอ
นี่คือตัดมาทำอะไร
ไม่บอก
เอา
โครงสร้างพิเศษ
เป็นเรือแต่ง เราทำเรือแต่ง
รถแต่งก็ทำมาแล้วเร็วแต่ไม่ไป โอเค ลงน้ำ
เฮ้ย ครูเตรียมนะ ไปเลยโอ้ยเออไอ
น้ำเข้าป่ะ
ไม่ค่ะแบบว่ามันถ่วง เออไปลูก เอ้ย ดิบ เอ
เอกลับมา กลับมา
ว่าเป็นวงกลม
มันบังคับไม่ได้อะครู
เอา
ปลามาปลามา
ว้ายครูค่ะครู
มันไปไหนก็ช่างมันไปเลย
มันน่าจะวนอยู่ที่เดิม
อันนั้นอะมันไม่มีหางเสือ
ไม่มันหนักมาทางอันนี้ไงครู
พายมาเก็บเรือหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้พายกลับมาให้ได้ก่อน
หนูอยากพายเรือ
แล้ววันน้ำจะเข้าเลยเหรอ
เข้าไหมอ่ะ แต่ว่าสายมอเตอร์ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายซ้ายกู อ้าวทำไมไม่ไปอ้าวไปเอาอ้าวหรือมันหนักเหรอหนักหรือเปล่า
ไม่มันหรือเปล่ามันเน็ตไม่ดีหรือเปล่าเพราะมันไม่หลุด
เกี่ยวกับเน็ตด้วยแหละ
ใช่เพราะว่า
ลองบังคับแบบธรรมดา
ดูดิอันนี้ไปซ้ายอู้ก็แรงนะนี่ไปขวาก็ไปนะ
เดินหน้า
นี่เดินหน้า
ก็ไป
คือเราต้องรอลุ้นว่าเน็ตจะไปหามันไหม
ไม่จุดประสงค์หลักไม่ได้อะไรอยากไปเลย โอ้
เอาแล้วสลับกันพายซ้ายขวาอย่างนี้ไหมเนี่ย กับคนนึงพายซ้ายคนนึงพายขวา
เราจะไปไหนคะน้องเปรม
อ้าวคุ้งกระบี่
โอ้โห มีฉลามไหม โอ้โห ตื่นเต้นไหม ฉลามมันเป็นยังไง
ชอบงับคน งับงับ
แต่ผมอ่ะ
เปรมเขาย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
ตื่นเต้นไหมคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เอาแถวนี้ดีกว่า
เราขอโทษสังค บ๊ายบายค่ะทุกคน อันนี้เขากล้องไม่ได้ขากล้องนี้แทนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะ
ขณะนี้บคกำลังเดินไปเซเว่น
กลางน้ำ
เด็กม.4 ผู้หญิงขึ้นรถไปแล้ว เรากำลังเดินไปอีกประมาณ2 เมตรถึงค่ะทุกคน
ถูกค่ะ
ข้างหน้ามีเซเว่นในน้ำ
2 เมตรคูณ100 200 เมตร
ตอนนี้เราจะใช้กล้องนิชาในการดำเนินเรื่องหลักนะคะทุกคน
ถูกต้องค่ะ
ใช่เราจะไปงมหอยกัน ซึ่งหอยอ่ะ
ใหญ่มาก
ยังไม่เจอ เราก็จะแบบว่าไปล่องแพกันเขาจะแบ่งว่าเซตแรกอ่ะเป็นเซตว่ายน้ำไม่แข็งจะไปอยู่ไปนั่งด้านหน้าแพ
ใช่
จะเป็นว่ายน้ำเก่งแล้วสามารถดำได้มา10 เมตรนั่งหลังแพอะไรอย่างเงี้ยก็จะนั่งไปเรื่อยๆห้ามเอาขาหย่อนน้ำห้ามแกล้งกัน
ใช่
ใช่เพราะจุดที่เขาจะให้ลงเขาก็จะเราก็จะได้ลง
ต้อง
เจอกันค่ะ
ก็จะเห็นว่ากล้องจะอยู่โซนหลังเพราะนิชาว่ายน้ำเก่งมาก
มันจะเห็น
นะคะ
ประมาณนั้นก็บอกไปก่อนว่าเรามีซองกันน้ำแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว
ถูกต้องค่ะเพิ่งซื้อมาเลยค่ะ50 บาท
ก็ขายให้เมื่อกี้
เขาขายให้เมื่อกี้เลยค่ะ นี่
นี่ไงเปรียบกับพี่
เป็นแค่คอนไม้
เปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้คอนไม้
คอนไม้ บรรยากาศดีมากเลยนะ ถึงขยะจะเยอะไปหน่อยช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ รถมา เราจะใช้ skill การบอกต่อ เกิดการวิ่งแข่งกันเกิดขึ้นค่ะ นักกีฬาเสื้อชมพู
กูไหนตัวแทนนักกีฬาสีเขียว
และตัวแทนนักกีฬาสีชมพูที่วิ่งตีคู่กันไป มารอลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ตีคู่เหรอ
เฉลยแล้ว ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง
สรุปเลี้ยวซอยนี้
นักกีฬาสีชมพูตีคู่แข่งกัน รู้ไหมว่าตัวเองสีอยู่สีเดียวกัน
ดูเสื้อ ช้าหน่อยจะถึงแน่
ไปเดิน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  มันอะไรนะมันอะไรนะ
มันหนึบหนึบอ่ะ
มันหนึบหนึบอ่ะ เดินไปเดินไป ไอ้ดอน ครูพามีความสุขนั่นแหละ เต้นกันอยู่นะโอ้ยกู เฮ้ยเธอออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที
ก็บอกแล้วว่าให้เอาลำโพงอยู่กัน
ในแค่ที่สองคน
ใจ เอามึงถ่ายกล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องหน้า
โอ้ย ไปปิดเสียงแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
คือตอนนี้เรากำลังไปจุดที่เขาจะให้ว่ายน้ำกัน
ไปไหนอะ
ไม่รู้
ไปไหน
กลางทะเลเขาบอก มีจีนเยอะสุดแล้วมั้งน้ำมนต์เนี่ย
ไม่อยู่กับน้ำมนต์
ลงน้ำมาแล้ว เด็กวอคอลอยน้ำนะคะ อะไรนี่ เข้ากล้องหน่อยทีแป๊บทีแป๊บ มันถึงขามันถึง ตัวแกต้องสูง ก็
ไหนกล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่นี่ เยี่ยมชมประชาคน อะไรนะ โอ้ กูก็ทำไมกูเป็นงานละลูก เป้าตัวอย่างคนไม่รัดเป้านะคะ มาแล้วมาแล้ว ไปเต้น ไม่ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ เย้ เย้ ไปด้านหน้ากลับมาด้านหลัง ลองฟังผักลงนะ กลัวเอาขามันแน่นกว่านี้ดีกว่าจะได้ไม่ โอ๊ยมัน มันก็ไม่ลอยแล้วนะ
A few moments later.
ทำแผลนะคะ ซนเกินนะคะได้แผลแล้วนะคะ มาทีเป๊ปรอบที่เท่าไหร่ก็ได้แผลทุกรอบเลยเนาะ
เป็นที่ตากล้อง
เออตรงนี้ไม่ได้ยินเพลงจริงนะ คุณลงน้ำไหม ซื้อหอยนะจ๊ะ
ดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมา
หัวแบบกระซับกระเซิงมาก
ตาแบบไม่ไหวแล้ว คือมันง่วงมาก
หนาวมาก คือลงเลย ลงไปประมาณบ่าย 2ได้ปะบ่ายโมงครึ่งบ่าย 2ก็คือตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้
ตอนนี้ 4:30แล้ว
ติดกันไหมอยู่ด้วยกัน วันนี้ได้หอยเยอะมากพี่เบิร์ดโชว์หอยหน่อยครับ
โชว์ นี่
นี่คือที่
ผลงาน
ไปงมมาแล้วก็มี2ถุงนะแต่ว่า
ใช่ก็คือแบบว่าคือหอยหมดทะเลแล้ว
เอาใหม่ทุกคนเงียบๆนะหมอถ่ายวิดีโอ
อันนี้มอไหนอะรถมอไหน
อันนี้ม.4 อันนี้ม.4 ไปขึ้นรถ
เราก็อยู่ที่หลังเขาตลอด
เฮ้ยไม่ได้เราขึ้นคันนู้น
กูเป็นคนมีไฟ
ตอนนี้ครูอาจจะมีไฟในตัวแต่ตอนนี้ไฟหนูดูหัวแล้ว
ไม่นะไม่หนูกุ้งหนูจะไหม้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับบุคคลปริศนาเราจะมา จออุมอจุมเมกจุม มันคือกิ๊บติดผมจาก Tom and Jerry อ้าวแกะแล้วมันหลุด โลกอ่ะ
แฟนที่มานั่งจูบกับ แบบยังไม่เปิดตัวกล่องเหมือนเรื่องนั่งติด
Bombastic side eye.
เอายังมึงแกะได้ยัง หนึ่งสอง ซองกันชื้น ไข่วะห่วย มีอยู่คนเดียวปันปัน
ตลกเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูพวงกุญแจกันค่ะ อันนี้ลุ้นจริง เดี๋ยวดูก่อนว่าอยากได้อันไหน นิชาอยากได้ หลานเจอรี่กับแก้วน้ำอูเล็บอุบาทมาก
กูชี้ให้เรากูชี้ให้
นิชาอยากได้นี่
เฮ้ยกูอยากถ่ายบ้างกูอยากถ่ายด้วยอ่ะกูว่าได้พ่อครัว
หนึ่ง
ตัวอะไรวะ
สอง
ที่มึงพูดอ่ะ
เอาเหรอ
เฟรมเดาถูก
หลานเจอรี่
น่ารักน่ารักน่ารัก
ฮะ
โดบยาสระของเปรมครีมนวดของนิชา
แล้วสีม่วงของเปรม
ครีมนวดนิชาก็สีม่วงโดบเหมือนกัน กูก๊อป
ทีแรกกูได้ยินดีมบอกว่าโจ๊ก
โดบฟ้าไม่ใช่ของเปรมไม่ใช่ของนิชา
โดบฟ้าของพิมพี
ทีแรกกูได้ยินว่า โจ๊กของใคร
มีโดบเขียวด้วยเหรอ
ฮะโจ๊กมีสีเขียวด้วยเหรอวะ
โดบเขียวไม่มีนะ อย่ามาตลก
โจ๊กเขียวนี่มันแปลกว่ะ
เออนี่น่าจะโดบยามากเกินไป
ของใครจะใช้ก็ใช้เลยมึง
เป็นไงบ้างคะจะกลับแล้ว
ดีใจค่ะ กลับบ้าน
ดีใจไหมคะ กลับไปทำอะไรคะ สอบ
นอนค่ะไม่สอบ สอบอาทิตย์หน้าไม่อ่านหรอก
<laughs>
สอบพรุ่งนี้ ฮะ สอบอะไร อ้าว
present เลยนะห้ามขาดห้ามสายห้ามลา
อ้าว
แย่จังเลย
ยอดไปเลย เล่นน้ำจนไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรแล้ว
เล่นน้ำเยอะมากขนาดไหนคะ
มากเท่าการหายใจเลยค่ะ
ได้ของฝากหรือยังคะ ได้ของฝากหรือยังคะ
ยัง
อันนี้คือ
ของกูนี่แหละ
โอเค
อยากกินสลัดลอยแก้ว ได้เลยสลัดลอยแก้วมึงไปซื้อสลัดลอยแก้วกันคิดถึงน้องสแตน
อ๋อ
ก็เลยซื้อให้น้อง ใช่ ลอยแก้ว40ของน้อง101ให้น้อง101
แม่งหลับทั้งคัน
ไม่ไหวอะ เขานอนให้ถึงอุบล เขาไปตื่น หน้าซีดจัง ปากซีดนานๆทีจะแบบอันนี้เลย
ทำอย่าให้เห็นทำอย่าให้เห็นทำอย่าให้เห็น
ต่อเพลง
เดี๋ยวปิดก่อน
สาม
นิวมายังนิวมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย้
ครบแล้วค่ะ
ออกรถเลย
เฮ้ยฟันขาวเริ่มฟันขาว
กูต้องยกตีนให้มันดูเหรอ
น้องหิวข้าว น้องหิวข้าว อะไรน้องเขาคุยกันอย่างนี้นะ
เปิดอะไรบนรถ
ฮะ
เปิดอะไรบนรถ
สิ่งไม่ดี เพราะว่า search ก้มหน้า search แล้วก็ enter เลย
พรพร
ไม่ใช่เท้า น้ำหนึ่ง
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมใครสกัดดาวลูกพี่เบิร์ดไอ้ตาม
เอาเขา
นิ
เซเว่นคุ้นมาก อุ้ยตรงนี้มุมนี้ป่ะมุมนี้
ขณะนี้ทางเราพบกลุ่มวัยรุ่นทำตัวลับๆล่อๆ รวมแก๊งกันดูดเจเล่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นทราบว่าหัวเราะไม่หยุดแต่ไม่ทราบสาเหตุว่าเส้นตื้นหรือว่าบ้า
รับน้องม.4 ซื้อเจเล่เจเล่ ตามหาเจเล่ ซื้อเจเล่ซื้อเจเล่ ว่าจะให้รีรันดูดเจเล่ หนูกินอะไรลูก ไม่รู้ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไปแล้วไปหาอะไรกินแล้ว
เป็นไหมอ่ะ เอ๊ได้เข้าช่อง T-PEP แล้วดีใจจังเลย
เอาสัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นไงคะไปทริปแบบกับพี่ม.5 รู้สึกยังไงบ้าง
คือสนุกนะแต่ตอนเล่นน้ำมีคนนึงโคตรน่ากลัว หลีกเลี่ยงที่จะเล่นกับน้ำของเขา ทุกครั้งเลย
อ๋อ
เหมือนสัมภาษณ์ข่าวในรายการ
คิดว่าแบบเราพี่ม.5 ใจดีไหมใจดีทุกคน
บางคนเท่านั้น
บางคนเท่านั้น แล้วตากล้องเป็นไงตากล้องใจดี
ใจดี แล้วบ๊ายบาย
อะไรวะ ต้องมาอยู่ตรงพุ่มนั้นป้าแต่เขาตัดออก
หาดีไม่ได้คนไม่ต้องมีเป็นโสดอย่างนี้ก็คงไม่ขาดใจตาย
มันเชื่อไม่ได้ มันเชื่อไม่ได้ มันเชื่อไม่ได้
กอดขาไว้เจ้าก็ไปเรื่อยเราต้องให้คุกเขาเจ้าก็บ่สนใจ สิกราบขอร้องสำใดเจ้าก็ไปคือเราอย่าไปสู่เขาให้เสียเวลา
มันไม่ใช่เราเด็กอ่ะ
อย่าบอกว่ายังรัก ไม่อยากฟังพูดทำไม
เอา ไม่อยากฟังพูดทำไม
ผมจึงอยู่ เหมือนบทละครน้ำเนา รักสามเศร้าเราสามคน ไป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 ออกกันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สัก
ไง
มีมาเต้นอยู่อะไรเฮ้ยยังไงยังไง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 อันนี้ดำน้ำเหรอ เลยเมลอนอ่ะผมอยากกดอ้าว
หมายถึงกดไลค์ ไปดูจริงจ้า
สักทีได้ไหมเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย
มึงลั่นเยอะเกิน
ติดง่ายเอาไม่ลงแล้ว
เก็บทรงไม่อยู่ เอาเอา เป็นยังไงอะ
มันเป็นอย่างนี้ไง ไม่เก็บทรงไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปเลยบ้าเฮ้ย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  เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเมายังไงมันเมายังไง ถูกใจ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 หนูทำไมทริปนี้หนูไม่เต้นลูก
introvert ไง
ก็เรา กูอย่าเลือกโอ้ ไม่ชอบคุณ
แม่มีระยะทางที่มันกันเอาไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นจะคือท่านเรา
ทำอะไรกันวะ โอ้ย โอ้ย มองไปไหน จะเล่าสาวตอนย้อนไป